ครับ ขออนุญาตรีวิวในตัวเต็นท์นะครับ เนื่องจากข้างนอกมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ คันนี้ครับ ก่อนที่จะดูอะไรต่างๆ ถ่ายรอบคันไปก่อนเลยครับหนึ่งรอบครับ มีเวลาให้ลูกค้าใน YouTube อย่างเต็มที่ครับ ถ่ายรอบคันก่อนตามสบายหนึ่งรอบ ระหว่างที่เดินถ่ายไปอะไรไป ผมจะยังไม่เปิดรถอะไรทั้งสิ้นครับ รถทุกคันที่เต็นท์นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนเบา ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีคว่ำตาย หาเหวใดๆทั้งสิ้นครับ และรถทุกคันครับ การันตีครับ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ท้าพิสูจน์เอาเลขทะเบียนต่างๆนะครับ ไปเช็คที่ศูนย์ได้เลย รถทุกคันเวลารีวิวผมแจ้งเลขตัวถังด้วยครับ ไม่ต้องห่วงครับ เอาละ ผมไปสตาร์ทรถเลยดีกว่าอ่ะขออนุญาตเดินตัดหน้ากล้องนิดนึงอ่ะเชิญครับ จริงๆอยากรีวิวนอกตัวเต็นท์แหละแต่ว่า เสียวฝนจะมาเหลือเกิน คันนี้มือแรกมือเดียว กุญแจสำรองต่างๆ ครบถ้วนครับ อ่ะ นี่ใจเย็นอ่ะพี่เปิดให้ดูภายในก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูทุกอย่างเลยครับ คานเดิมซุ้มเดิมอะไรต่างๆ เดิมเดิมเดี๋ยวเปิดให้ดูทุกอย่างอ่ะระหว่างที่พี่ไปจะไปเปิดหน้าหลังให้ดู รบกวนเข้ามาถ่ายภายในก่อนตามสบายครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนเบา ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีคว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้นครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูยันตะเข็บเลยครับ ตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะครับ ถ้าเงียบกว่านี้ก็คัมรี่ไฮบริดแล้วครับ เงียบกว่านี้ก็คัมรี่ไฮบริดแล้วครับ นี่ แล้วตอนที่มาถ่ายออกมาถ่ายล้อนะครับ จะชี้ให้ดูอะไรด้วย คันนี้จะบอกว่าตอนซื้อมายางอ่ะ ปีมันเริ่มเก่าแล้ว ผมจับเปลี่ยนแม็กเลยครับ จับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเรียบร้อย เอาเป็นว่าซื้อขายกันไม่ต้องขอครับ จับเปลี่ยนให้หมดเลย แม็กใหม่ยางใหม่ครับ คันนี้นะ แม็กใหม่ยางใหม่ เอาละ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูข้างหน้า ใจเย็น เริ่มจากตรงนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบ ดูนี่นะ รถทุกคันโชว์เห็นเห็น ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหายเหวใดๆทั้งสิ้นครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆ อยู่ครบถ้วน และครับ ไอ้ที่พี่หนีบอยู่เนี่ย อ่า เข้าไปถ่ายก่อน จะบอกว่าหนีบอยู่เนี่ยคือ book service ครับ ทำไมรถที่เต็นท์ทุกคันผมถึงต้องหนีบไอ้นี่ไปด้วยตอนรีวิว นี่ครับขออนุญาตครับ ไม่ต้องดูหน้าผมก็ได้ครับมันดูไปก็ไม่หล่อหรอกครับดูรถดีกว่าครับ นี่ครับ book service ต่างๆครบถ้วนหมด นี่ สมอะไรวะเนี่ยสมุดรับประกันเดี๋ยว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  ดูดูให้สุดต่อครับ อย่าเร่งผมครับเร่งแล้วตื่นเต้นครับนี่ครับ book service ต่างๆครบถ้วนหมดนะครับซิตี้ครับ มือแรกมือเดียวปี สองจุด สองพันสิบ หนึ่งจุดห้า S Auto มานี่ดูนี่นี่ นี่ครับตะเข็บอะไรต่างๆครบถ้วนครับนี่ครับนะครับไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหายเหวใดๆทั้งสิ้นครับ ด้วยอายุของรถเอออ่ะดูล้อเลยครับ แม็กใหม่ยางใหม่ครับ เบิกใหม่หมดเลยครับมีอยู่ล้อนึงอ่ะรู้สึกผมไม่ได้แกะสติกเกอร์ด้วยตอนก่อนเอาไปล้างเดี๋ยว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 ให้ดูนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ครับหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้าขอบหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้าขอบสิบห้าครับ ลุกลุกได้ยังครับขอบคุณครับลุกก่อนมา เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องเลยอ่ะอ่ะเดินด้านหลังก่อนก็ได้อ่ะ มาครับ คันนี้มือแรกมือเดียวนะท้าพิสูจน์เอาเลขทะเบียนเช็คศูนย์ได้ครับ ไม่เคยแก๊สใดๆทั้งสิ้นครับ อ่ะนี่ตะเข็บตุ่มอะไรต่างๆนี่ครับ นี่ครับ นะแล้วมาดูนี่ครับรบกวนก้มต่ำก้มต่ำ นี่ เห็นซีนไหมนะดูตรงมือพี่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บายต่อ สีดำเดิมๆจากโรงงานครับ รถอายุขนาดนี้เรื่องเก็บสีบางชิ้นบอกเลยครับยังไงมันต้องมีบ้างครับ
นี่สติกเกอร์ยังไม่แกะ
นะครับ อะไรนะ
สติกเกอร์
สติกเกอร์เออนี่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 
ยังใหม่จริง
ยางใหม่จริง นี่เออมีอยู่ล้อหนึ่งที่ผมไม่แกะผมกลัวกลัวสังคมกลัวสังคม
ไม่ ไม่ได้ไปเหยียบอะไรนะ
กลัวสังคมไม่รู้ว่าเปลี่ยนมาใหม่จริงๆครับไอ้สติกเกอร์แปะหน้ายางผมไม่ดึงด้วย พูดไปบางทีคนไม่เชื่อดูแกะให้ดูอย่างนี้ดูดิจะไม่เชื่อได้ไงวะเนี่ย นี่ครับ ตะเข็บต่างๆครบถ้วนหมดครับ คือรถเนี่ยถ้ามันเคยโดนอัดโดนอะไรมาตะเข็บต่างๆเวลาซ่อมยังไงตะเข็บต่างๆไม่มีทางที่จะ marking ต่างๆเหมือนเดิมไม่มีทางครับ เพราะถ้ามีนะครับบอกตรงครับจะไปซื้อรถคว่ำตายมามาขายครับกำไรมันดีเหลือเกินนะครับรถสวยบอกตรงกำไรไม่ได้เยอะเลยครับ อ่ะ ต่อมาพี่ต้องทำอะไรบ้างวะเปิดเครื่องเสียงไหมแต่จริงๆจะบอกว่าไงดีมันก็คือเครื่องเสียงเดิมๆโรงงานคือคันนี้ ที่มัน ที่มันเพิ่มเติมจากสเปคโรงงานนะครับก็คือ ก็คือล้อแม็กนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวพี่ปิดเองโอเคนี่ครับ นี่อ่ะนี่เลยตะเข็บอะไรต่างๆเม็ดอาร์คแกใช้ได้ปิด
เออ
แกใช้ได้ปิดเดี๋ยวเลย
พูดไปดิ
อ๋อนี่ครับ พอดีผมเห็นประตูหลังปิดเองได้ผมตื่นเต้นอ๋อมันใช้กลนี่ครับตะเข็บต่างๆอยู่ครบถ้วนครับ อ่ะ อ่าใจเย็น รบกวนครับเข้าไปถ่ายภายในถ่ายเลขไมล์และอย่าลืมจะบอกว่าคันนี้ลูกค้าเจ้าของเดิมเก็บไว้ให้หมดทุก กุญแจสำรองนะครับหนึ่ง สอง สามกุญแจสำรองครบถ้วนครับไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้า กิโล เออแล้วก็จะบอกอีกอย่างรถที่เต็นท์ทุกคันนะจะคันละ สองแสน สามแสน สี่แสน อะไรไม่ต้องสนใจทุกคันจับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเรียบร้อยครับ คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวพอไปหน้ารถเดี๋ยวผมดึงให้ดูด้วยให้ดูด้วยคันเดิมอะไรต่างๆเดิมๆอ่ะเลขตัวถังของ Honda City จะอยู่ฝั่งเสานะครับอยู่ฝั่งเสาด้านซ้ายนะครับซึ่งเมื่อกี้น้องถ่ายไว้แล้วล่ะเดี๋ยวผมนั่งทวนให้เลยนะ ท้ายที่สุดเอาไปเช็คให้สบายใจ เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็ม สองหกสองศูนย์ เอ พี หนึ่งศูนย์ศูนย์สามสองศูนย์ครับ อ่า มาร์กเดิมซอกเดิมตะเข็บเดิมต่างๆสนิท อันนี้ใช้อะไรปิดครับ มันใช้สะโพกปิด ต่อครับอ่ะ ก่อนที่จะไปหน้ารถใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น อันนี้แจ้งไปหมดแล้วนะไม่โกงไม่แก๊สไม่เคยโกงเคยแก๊สนะครับ มา ก่อนที่จะดู ดูนี่นะ รถที่เต็นท์ทุกคันจับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆเรียบร้อย ไม่ต้องมาขอครับไม่ต้องต่อรองครับเพราะให้ ให้อยู่แล้วและให้อย่างนี้ทุกคันครับ รถบางคัน หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทยังจับเปลี่ยนให้เลยครับบอกตรงครับ เดี๋ยวนะพี่ปิดดีก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกระเด็น อ่ะ ดูนี่ สติกเกอร์ information อะไรต่างๆอยู่ครบถ้วน ไปถ่ายซุ้มถ่ายเลยซุ้มล้ออะไรต่างๆได้เลยครับ คงคานต่างๆเดิมเดิม แน่นอย่างวะเนี่ยเออนี่ต้องแน่นๆต้องกดลงให้สุดนะครับ โครงคานต่างๆเดิมๆซุ้มล้อต่างๆเดิมๆไม่เคยแก๊สครับ ท้าพิสูจน์เอาช่างนะครับมาตอนมาซื้อครับ คือถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่กล้าพูดงี้หรอกครับท้าพิสูจน์นะครับเอาเอ่อลูกค้านะครับเอาช่างเอาอะไรต่างๆนะครับมาช่วยกันดูได้เต็มที่ครับผมโอเพนมากครับค้าขายเอาที่ว่าผู้ซื้อสบายใจครับ นี่สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนี่ครับ นะครับ information อะไรต่างๆอยู่ครบครบครับ สองพันสิบ City หนึ่งจุดห้า S Auto สองพันสิบ อากาศอบอ้าวจังเลยวันนี้ นะครับ
ยังบอกฝนจะตก
เออฝนมันเหมือนจะตกแล้วมันอบมากเออแล้วก็ภาษีอ่ะแต่ไม่ต้องเดินก็ได้ไม่เป็นไรภาษีถึงกุมภาปีหน้านะครับปีปีหน้านะครับไม่ใช่ชาติหน้านะปีหน้านะครับ อ่ะ เดินวนรอบคันอีกหนึ่งรอบคราวนี้ด้านนู้นครับ ไม่อยากให้วนซ้ำทางเก่าครับ ทุกอย่างตามนี้เลย ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เหมือนจริง ไม่มีเหตุผลที่จะภาพไม่ตรงปกครับรถทุกคันเวลารีวิวผมบอกลูกค้าทุกคนเสมอว่าภาพตรงปกครับเพราะอะไรรูปถ่ายมันโม้กันได้ เคยมีไหมเพื่อนที่แบบไม่ได้หล่อมากไม่ได้สวยมากแม่แต่รูปโปรไฟล์นี่อย่างกับนางฟ้ามีครับทุกคนต้องเคยเจอปัญหานี้ครับแต่ในคลิปรีวิวแบบนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ มันไม่สามารถที่จะ ทำอย่างนั้นได้อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นะครับ เบาะหลัง ผมบอกให้คันที่ผมชอบจริงๆเลยอ่ะโอเค เนี่ยดูนี่นะ อ่ะเชิญครับ ดูนี่นะ แน่นปักๆเลยครับ นะครับ เบาะหลังแทบไม่เคยนั่งเลย มันคือรถอายุสิบปีสิบ สิบสองปี วันนี้ จะตรุษจีนแล้วมันคือรถอายุสิบสองปีสองพันสิบปีนี้ยี่สิบสองอายุสิบสองปีที่สภาพแบบนี้บอกจริงๆว่าหาไม่ง่ายครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเทพมากเป็นพระเจ้าบินได้ไม่ใช่นะครับรถบ้าอะไรบินได้คงไม่มีหรอกนะครับแต่ว่ามันคือสภาพจริงแบบนี้กุญแจสำรองครบ book service ครบไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กว่าบาท อ่ะแจ้งราคากันดีกว่าเนาะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสด ซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต เนื่องจากอันนี้คือรถบ้านแท้ๆครับไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาครับ สองแสน ห้าหมื่นแปดพัน บาทเน็ตเน็ต สำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่อน ผมไม่มีการขายรถแบบฟรีดาวน์นะครับ เนื่องจากผมต้องการคัดกรองลูกค้าครับ ไม่มีขายฟรีดาวน์นะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่อนกำตังมาหมื่นสี่ ส่งหกปี เดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทถ้วน ส่งหกปีเดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทถ้วนออกรถ หมื่นสี่พัน ทุกอย่างตามนี้ครับ สำหรับลูกค้าต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับสำหรับลูกค้าบางประเภท ที่เออะไรไม่ดูสภาพ ซื้อรถมือสอง ซื้อมือถือมือสอง ซื้อของมือสอง ไม่ดูสภาพ เออะไรจะเอาถูกสุดเข้าว่า เอออะไรจะเอาแบบประเภทที่แบบค้าขายแล้วไม่ต้องให้คนขายหรือกำไรอ่ะ ไอแบบนั้นไม่ต้องโทรมาหาผมนะครับ ไม่อยากคุยด้วยครับ เสียเวลามากๆ ไอพวกเนี้ยโคตรเบื่อแม่งเลยนะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 และอีกเบอร์นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง แจ้งราคาอีกหนึ่งรอบสำหรับลูกค้าซื้อเงินสด สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท สำหรับลูกค้าซื้อผ่อนกำตังมาหมื่นสี่ส่งหกปี เดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาท เต็นท์ชื่อรถบ้านโลมาน้อย อยู่มีนบุรี กรุงเทพ กด Google Map กด Google ทั่วไป สามารถค้นหาได้หมดนะครับ กด YouTube กดอะไรต่างๆ เจอหมดเพจ Facebook ต่างๆ พิมพ์ชื่อเดียวกันเลยครับ รถบ้านโลมาน้อยครับ โอเค นะครับ ทุกอย่างตามนี้ครับ ขอบคุณครับ